ครับ มื้อนี้พาชมจอร์นเดียร์ครับ มีแต่คันใหญ่ๆ เลยครับ โอ้ย มีแต่บักร้อยอัพเลยครับผม มีแต่คันใหญ่ๆ ตาซอนครับ รถอยู่ภูเขียวนะครับเนี่ย รถโรงงานน้ำตาลนะครับพี่น้อง เบิ่งเครื่องฉีดยาเขาครับ ไปกลับได้ 10 ไร่แล้วเบิ่งทรง <laughs> โอ้ย มีแต่คันใหญ่ๆ ครับ มีแต่บักร้อยอัพเลยครับพี่น้อง โอ้ 6155Y นะครับ 6155Y เบิ่งเครื่องมือเขาครับ ตาซอนครับ มีแต่คันใหญ่ๆ ป๊าดโธ่ 6155Y คันนี้สิเป็น 6125M นะครับ โอ้ นี่ก็ใหญ่คักแล้วครับเนี่ย สอนครับ คันนี้ก็สิเป็นครับ ระบบเครื่องเพิ่นครับ ระบบกรองอากาศ เอิ้นหยังเนาะครับ Power Core บ่ หรือหยัง ระบบกรองอากาศเขา ใหญ่คักครับ โอ้ สุดยอด ใหญ่คักครับ 155 แรงแม่นบ่ครับ สุดยอด ล้อสูงท่วมหัวแล้วครับ ล้อนี่เพิ่นสูงท่วมหัวเลยนะครับ นี่ก็สิมีเพลาต่อล้อบ่ครับนี่ ใหญ่คักครับ นี่เป็นอุปกรณ์ของเพิ่นเนาะครับพี่น้อง อันนี้มันเครื่องหยังวะ เครื่องปลูกอ้อยบ่เนี่ย แม่นบ่ครับ เครื่องปลูกอ้อยบ่เนี่ย หรือเครื่องอิหยัง บ่แน่ใจครับ ดูครับ หลายคัน รถโรงงานน้ำตาลนะครับพี่น้อง สุดยอด มีแต่คันใหญ่ๆ จอร์นเดียร์นะครับ สุดยอดเลย โรงงานน้ำตาลภูเขียวนะครับ